สวัสดีครับ มาดูผม กันสแลมทุเรียนนะครับ ปลูกได้2 เดือน อันนี้ทดสอบดูครับ เดี๋ยวไปหาซื้อมาใหม่ นี่ทดสแลมเก่าครับ <laughs> ผุหมดแล้ว แล้วก็ นะครับ เวลาเราใส่ พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก จะอยู่ในบริเวณพอดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปลูกพริก ปลูกมะเขือเทศครับรอบๆนะครับ พวกนี้ อาหารจานด่วนครับ <laughs> อาหารจานด่วนพวกพริกพวกมะเขือเทศนะครับผม ครับผม ครับ สแลมนี่ผุละ เดี๋ยวทดสอบดูก็ จะไปหาซื้อมีทุนก่อนนะไปหาซื้อสแลมมา ป้องกัน นี่ครับ มี รั้วมีอะไรขึ้นมา ครับผมครับ สวัสดีครับ